หน้าหนึ่งเช้านี้ สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ ไปรษณีย์ไทยส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสำเร็จ และขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ค่ะข่าวหน้าหนึ่งวันนี้คุณวิภาวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังนะคะ เราจะเริ่มข่าวหน้าหนึ่งกันที่ <coughs> เรื่องของวัดบางคลานค่ะล่าสุด อาจจะหายเงียบไปนะ เพราะว่ามีหลายๆข่าวเกิดขึ้นนะ แต่ว่าล่าสุดเมื่อวันนี้ที่อาคารรัฐสภาค่ะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะ รองผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ก็กล่าวถึงการเดินทางไปตรวจสอบวัดหิรัญญาราม หรือที่เรารู้จักกันก็คือวัดบางคลาน หรือวัดหลวงพ่อเงินนะที่จังหวัดพิจิตรนะคะ บอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาความขัดแย้งเมื่อ 10 ปีที่แล้ว นะยังมีกลุ่มอำนาจเก่าที่ยังคอยเลือกตัวบุคคลนะเลือกเจ้าอาวาสหรือว่ารักษาการเนี่ยมาทำให้เกิดความขัดแย้งอีกรอบ นะจึงพยายามที่จะไปแก้ปัญหานะคะ โดย วันที่ บิ๊กเต่าไปมาเนี่ยเป็นเรื่องของการร้องเรียนการทุจริตแล้วก็เรื่องเงิน นะที่หายไปประมาณ 30 กว่าล้านบาทในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ จึงจะตรวจสอบเงินดังกล่าวว่าเรื่องของการซื้อขายพระนะที่เวลาโอนมาเป็นชื่อของคนอื่นเป็นการแก้ปัญหาว่าบางคลานให้เดินต่อไปได้นะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีมติที่ประชุมของเจ้าคณะจังหวัดและนายอำเภอทหารตำรวจนะทั้งปปง.แล้วก็ปปท.รวมทั้ง 18 อรหันต์ก็มีมติเอกฉันท์นะคะให้รองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นผู้ที่ประชาชนเนี่ยเคารพนับถือให้มารักษาการแทนเจ้าอาวาสคนปัจจุบันค่ะ
คุณสรัญยู ขอความช่วยเหลือมาลด ไดชาร์จไม่ทำงาน เกียร์และไดชาร์จไม่ทำงาน รถยนต์นั่งส่วนบุคคล6ขอไข่ทะพุเท่า 3357 จอดอยู่ถนนสุขาภิบาล 5 ทิศทางมุ่งหน้าไปทางถนนวัชรพลนะคะอยู่ตรงข้ามปั๊มซัสโก อยู่ถนน สุขาภิบาล 5 ตรงข้ามปั๊มซัสโก ทิศทางที่มุ่งหน้าไปถนนวัชรพล เกียร์และไดชาร์จไม่ทำงานค่ะ รอความช่วยเหลืออยู่รถยนต์นั่งส่วนบุคคล 6 ขอไข่ทพุเท่า 3357 กรุงเทพมหานคร จอดรอความช่วยเหลืออยู่นะคะ คุณวิภาวรรณต่อค่ะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ประกาศควบคุมการขายใบกระท่อม นะออกมาแล้วนะปรับไม่เกิน 50,000 บาทป้องกันการใช้ผิดวิธีแล้วก็ลดความเสี่ยงของเยาวชนค่ะเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาตินะคะลงนามประกาศการกำหนดสถานที่วิธีการนะหรือลักษณะต้องห้ามในการขายใบกระท่อมพ.ศ. 2568 เพื่อป้องกันการใช้ใบกระท่อมและน้ำต้มใบกระท่อมในทางที่ผิดนะรวมถึงลดความเสี่ยงในการเข้าถึงของเด็กและเยาวชนด้วยค่ะอันนี้ไปดูสถิติกันนิดนึงคุณผู้ฟังนะจากข้อมูลเนี่ยเขาพบว่าพืชกระท่อมเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและรายได้นะจากการส่งออกหลายร้อยล้านบาทต่อปีนะคะโดยในปี 68 เนี่ยมีพื้นที่ปลูกแล้วเนี่ยประมาณ 16,083 ไร่ก็รวม 670 แปลงทั่วประเทศนะอย่างไรก็ตามสถิติการใช้กระท่อมเพื่อการเคี้ยวใบ หรือต้มดื่มผสมสารอื่นๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะจากข้อมูลเปรียบเทียบเมื่อปี 62 นะก่อนปลดล็อกนะคะกับปี 67 เนี่ยพบว่าจำนวนผู้ใช้เนี่ยเพิ่มจาก 712,004 คนเนี่ยเป็น 3 ล้านเลยนะจากหลักแสนเป็นหลักล้านเลยค่ะ 3,852,491 คนก็เพิ่มขึ้นกว่า 5 เท่านะแล้วก็ผู้เสพเนี่ยเพิ่มเป็น 470,000 คนจาก 470,000 คนเป็น 2,700,000 คนก็เพิ่มเป็น 7 เท่านะคะแล้วก็ผู้ติดเพิ่มจาก 160,000 คนเนี่ยเป็น 180,000 คนขณะที่การบำบัดผู้ติดยากระท่อมเนี่ยเพิ่มขึ้นโดย 17% นะของผู้เข้ารับการบำบัดปัญหาจิตเวชค่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกประกาศเนี้ยนะคะก็ผ่านการศึกษารอบด้านรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อที่จะสร้างสมดุลของกฎหมายนะแล้วก็ให้ประชาชนเชื่อมั่นนะพร้อมร่วมมือสร้างสังคมที่มีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ดู เรื่องของฝนหน่อยนะคะ เราตรวจสอบกับศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครล่าสุด 6 นาฬิกา ไม่พบกลุ่มฝนในเขตกรุงเทพมหานครนะคะอุณหภูมิวันนี้เริ่มต้นที่ 26 องศาเซลเซียสค่ะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวของเรื่องของการปลดล็อกการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ นะเมื่อวานนี้ทางประธานชมรมผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหารและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมโฮสเทลประเทศไทยนะคะก็กล่าวขอบคุณทางคณะรัฐบาลนะทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายค้านชุดที่แล้วที่รับฟังเสียงผู้ประกอบการนะช่วยปลดล็อกขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะโดยทางชมรมเนี่ยมีการเรียกร้องมาตลอด 5 ปีนะคะเรื่องของการขอให้ยกเลิกคำสั่งคณะปฏิวัติ 2515 ที่ไม่ให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะแล้วก็เขาก็เพิ่มเติมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เปลี่ยนมาเป็นประเทศที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกและเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่อยากเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะซึ่งคำสั่งของคณะปฏิวัติดังกล่าวเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเป็นกฎหมายที่ล้าหลังไม่เข้ากับยุคสมัยที่ใช้มาอย่างยาวนานกว่า 53 ปีแล้วก็การปลดล็อกเวลาห้ามจำหน่ายเนี่ยจะทำให้ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะมีรายได้ยอดขายเพิ่มอีก 20-25% ค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะคะ ต้องการความช่วยเหลือคุณสมุทรค่ะ แบตหมดสายพ่วงไม่มีนะคะ แท็กซี่ทหารรอจุฬา5725 อยู่ ถนนเทพารักษ์ขาเข้า ซอยโรงแรมสตาร์ทอิน นะคะ เข้าซอยนี้มาประมาณ800 เมตร อยู่ถนนเทพารักษ์ขาเข้า ภายในซอยโรงแรมสตาร์ทอินเข้าซอยไปประมาณ800 เมตรนะคะ ซอยนี้จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าศรีเทพานะคะ คันนี้แบตหมดสายพ่วงไม่มีแท็กซี่สีเหลืองททหารรจุฬา5725 กรุงเทพมหานครนะคะรอความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ฟังเป็นข่าวเพิ่มเติมเหตุที่ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองดอนแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะถูกดินถล่มทับระหว่างการสำรวจรอยรั่วนะคะท่อระบายน้ำนะปรากฏว่าจากที่บาดเจ็บสาหัสนะคะล่าสุดนะมีความคืบหน้าเข้ามาว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ นายประเสริฐนะอายุ56ปีเป็นหัวหน้าก่อสร้างกองช่างเทศบาลเมืองดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะได้ลงไปตรวจสอบท่อระบายน้ำใต้ถนนในโครงการห้วยตึงเท่าค่ะหลังมีน้ำรั่วซึมนะจนเกิดโพรงใต้ดินนะคะทำให้ตัวถนนเนี่ยทรุดตัวขณะตรวจดูท่อนะปรากฏว่าดินบนถนนเกิดทรุดตัวลงมาทับ นะนายประเสริฐก่อนที่เจ้าหน้าที่จะช่วยกันนำรถแบ็คโฮเนี่ยขุดดินออกใช้เวลากว่า10นาทีนะนำร่างของนายประเสริฐส่งไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะคะแล้วก็ล่าสุดช่วงเช้านะเมื่อวานนี้ก็คืบหน้ามาว่าทางนายประเสริฐเสียชีวิตแล้วนะพบว่ากระดูกหักหลายจุดซี่โครงทิ่มปอดและม้ามนะคะแล้วก็ <coughs> อยู่ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัวและเพื่อนร่วมงานนะคะ เนื่องจากตัวนายประเสริฐเองเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆร่วมงานค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
รฟม.แจ้งปิดเบี่ยงการจราจร ชั่วคราวฝั่งขาเข้า2ช่องจราจรชิดฟุตบาท ที่ถนนสุขสวัสดิ์ บริเวณธนาคารกสิกรไทยสาขาบางครุ ไปจนถึงซอยสุขสวัสดิ์70วันที่12กับ13นี้เฉพาะกลางคืน คือ4ทุ่มถึงตี 4นะคะ ในวันที่12ถึง13เฉพาะเวลา4ทุ่มถึงตี 4นะคะโดยมีผลให้ฝั่งขาเข้าบริเวณปิดเบี่ยงการจราจรสามารถสัญจรได้แค่1ช่อง แต่ยัง พอสบายใจได้อยู่เพราะทำกลางคืน รถน้อยนะคะคืนวันนี้ค่ะ คืนวันนี้เวลา24 นาฬิกาของเช้าวันพรุ่งนี้ตี 4อันนี้ปิดเบี่ยงการจราจร ฝั่งขาเข้า2ช่องจราจรชิดฟุตบาทบนถนนสุขสวัสดิ์ บริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาบางครุจนถึงซอยสุขสวัสดิ์70ระยะทางประมาณ150เมตร เพื่องานปักเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ก็ เดินทางหรือว่าปฏิบัติตามป้ายบอกแล้วก็ใช้เส้นทางตามที่เจ้าหน้าที่ชี้ช่องทางด้วยนะคะ คุณกีตาร์ต่อค่ะ
แต่ว่าเราจะลงใต้กันไปเรื่องของที่เจ้าหน้าที่เขาไปปิดล้อมกระชับพื้นที่นะคะ เมื่อวานมีการเปิดเผยจากพลตำรวจโทอัชยนต์ไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเช้าเนี่ยมีกรณีที่เจ้าหน้าที่เขาไปเปิดปฏิบัติการปิดล้อมกลุ่มก่อความไม่สงบ ชายแดนใต้นะอยู่ในพื้นที่ป่าสวนยางเนินเขาบ้านห้วยเท่าตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะ เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุความไม่สงบเนี่ยได้ก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่ประชาชนพระสงฆ์สามเณรนะมาอย่างต่อเนื่องค่ะ จนทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างมากนะคะ ก็เป็นการปฏิบัติการโดยตำรวจภูธรภาค 9นะร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะประสานกับกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเข้าปฏิบัติการนะคะ มีการควบคุมตัวเจ้าของสวนนะแล้วก็ได้มีการซักถามจนยืนยันได้ว่าให้ที่พักพิงกับผู้ก่อเหตุจริงจากนั้นก็ได้แบ่งกำลังติดตามค้นหาค่ะนะเพราะว่าผู้กระทำผิดเนี่ยได้หลบหนีอยู่นะมีการใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้กันนะคะ แต่ว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยปลอดภัยนะอยู่ระหว่างสำรวจแล้วก็เคลียร์พื้นที่นะแต่ว่ายังไม่ทราบความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็มีการประทะกันเนี่ยถึง2ครั้งนะคะ แล้วก็ล่าสุด ก็คือเชิญผู้นำให้มาเจรจานะเพื่อให้คนร้ายออกมามอบตัวนะคะหากมีความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ
อันนี้ ดูเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะเร็วไปหน่อยแต่ว่าแจ้งให้ทราบก่อนก็แล้วกันว่ายังมีเหมือนเดิมสำหรับงานนี้ที่อุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัย งานเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย เหมือนเดิมแสงสีเสียงสุดอลังการเล่าประวัติศาสตร์สุโขทัย จุดไฟประดับและดอกไม้ไฟประกวดนางนพมาศขบวนแห่กระทงตลาดโบราณศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองอีกมากมาย27 ตุลาเดือนนี้เดือนกันยานะคะ27 ตุลาถึง 5 พฤศจิกาจัดงานนานนะคะณอุทยานประวัติศาสตร์แห่ง จังหวัดสุโขทัยค่ะ คุณกีตาร์มีอีกไหมคะ
มีค่ะไปต่อที่เหตุเพลิงไหม้นะคะเป็นเพิงพักร้างย่านพระราม 6เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งสถานที่เนี่ยเกิดเหตุไม่มีเลขที่อยู่ในพระราม 6 ซอย 18 เขตราชเทวีนะคะลักษณะที่เกิดเหตุเป็นเพิงพักร้างชั้นเดียวโครงสร้างไม้หลังคาสังกะสีนะต้นเพลิงเกิดขึ้นภายในเพิงพักนะลุกไหม้เสียหายหมดทั้งหลังนะคะแล้วที่สำคัญก็คือลุกลามไปยังอาคารพาณิชย์ที่อยู่ใกล้เคียงนะที่บริเวณระเบียงชั้น 3 เสียหายบางส่วนนะพื้นที่เพลิงไหม้เนี่ยเสียหายประมาณ 20 ตารางเมตรรถดับเพลิงก็ใช้น้ำทำการดับจนเพลิงสงบส่วนข้อสันนิษฐานเบื้องต้นค่ะสาเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่สายไฟฟ้าในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ถึง 3 รายนะคะรายที่ 1 เป็นเพศหญิงอายุประมาณ 54 ปีได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างนั้นนำส่งโรงพยาบาลศิริราชส่วนรายที่2นะเป็นเพศชายไม่ทราบอายุมีอาการสำลักควันเล็กน้อยก็ปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุนะไม่ต้องการไปโรงพยาบาลส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเป็นเพศหญิงไม่ทราบอายุมีอาการสำลักควันเล็กน้อยค่ะก็ปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสถานีดับเพลิงและกู้ภัยพญาไทค่ะ
กองทัพบกเปิดโควต้าพิเศษ สอบเป็นนักเรียนนายสิบ 156 อัตราโดยกำหนดคุณสมบัติดังนี้นะคะ เป็นทหารกองประจำการสมัครใจเลื่อนปลด 1 พฤศจิกา 2568 แล้วก็ปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งจักรพงศ์ภูวนาถนะคะ กองทัพบกเปิดโควต้าพิเศษสอบเข้าเรียน เข้าเป็นนักเรียนนายสิบ 156 อัตราให้ทหารกองประจำการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา และสมัครใจเลื่อนปลด 1 พฤศจิกา ปี 68 นี้กองทัพบกเล็งเห็นความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารกองประจำการโดยเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติราชการสนามตามแนวชายแดนที่มีการสู้รบจึงต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเสียสละและอุทิศตนเพื่อป้องกันรักษาอธิปไตยของชาติ อันนี้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติให้เปิดโควต้าพิเศษในการสอบเข้ารับราชการเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ประจำปี 2569 จำนวน 156 อัตราให้แก่ทหารกองประจำการที่ขอเลื่อนกำหนดเวลาปลดจากกองประจำการหน้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 และปฏิบัติภารกิจป้องกันอธิปไตยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตามคำสั่งจักรพงศ์ภูวนาถของกองทัพบก ทั้งนี้ทหารกองประจำการที่ประสงค์ขอเลื่อนกำหนดปลดประจำการสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายกำลังพลของหน่วยต้นสังกัดภายใน 30 กันยา ในส่วนของการสมัครเข้าสอบรับราชการเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปี 2569 ผู้สนใจสามารถติดตามหลักเกณฑ์และการสมัครอย่างเป็นทางการทางเว็บไซต์ของกรมยุทธศึกษาทหารบก นะคะเปิดรับสมัครช่วงประมาณ เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็จ้องเข้าไว้ให้ดี นะคะเดือนพฤศจิกาตรวจสอบเลย จากเว็บไซต์ของ กรมยุทธศึกษาทหารบก นะคะ นี่คือจาก กองทัพบกนะคะคุณกีตาร์เชิญต่อค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวลอบเผารถแบ็คโฮนะคะที่จังหวัดปัตตานีกองร้อยทหารพรานเฉพาะกิจ 4212 ขออภัยนะ 4214 ได้รับแจ้งจากกำนันตำบลบ้านกลางว่ามีเหตุเผารถแบ็คโฮของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเข้ามาดำเนินการก่อสร้างสะพานในพื้นที่บ้านบางมะรวดค่ะหมู่ 1 ตำบล บ้านแหลมแป้งนะหมู่ 8 แล้วก็ตำบลบ้านกลางอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีที่เกิดเหตุพบว่าเพลิงไหม้รถแบ็คโฮ1คันทางเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยรถดับเพลิงเนี่ยใช้หัวฉีดน้ำเข้าควบคุมจนเพลิงสงบในเวลาต่อมานะคะตรวจสอบไม่พบผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตในส่วนของสาเหตุเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจสภ.ปานาเระค่ะ
<coughs> คุณสิริยากรลืมกระเป๋าสะพายสีน้ำตาล ข้างในมีกระเป๋าสตังค์ ไม่มีเงินนะคะแต่ว่ามีบัตรประชาชนระบุชื่อนางสาวสิริยากรบัวเรือง แล้วก็กล้องถ่ายรูปยี่ห้อแคนนอน ขึ้นแท็กซี่โดยโชเฟอร์ชื่อคุณเศรษฐวุฒิศรีอิน ขึ้นจากแอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังมาลงที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าวิทยาเขตเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ประมาณ 5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ ลืมกระเป๋าสตางค์ลืมกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลข้างในมีกระเป๋าสตางค์ไม่มีเงินนะคะแต่ว่า มีเอกสารระบุชื่อสิริยากรบัวเรืองและกล้องถ่ายรูปยี่ห้อแคนนอนอีกหนึ่งเครื่อง คุณเศรษฐวุฒิศรีอินทร์โชเฟอร์แท็กซี่ช่วยตรวจสอบด้วยนะคะ คุณกีตาร์มีต่อไหมคะ ค่ะเชิญค่ะ
อันนี้เป็นข่าวสุดท้ายนะคะ เราไปข่าวต่างประเทศกันบ้าง เมื่อวานเพจ China Xinhua News นะคะ เขาเผยเหตุการณ์รถบรรทุกแก๊สพลิกคว่ำนะผู้ฟังแล้วก็ระเบิดค่ะ ในเม็กซิโกซิตี้มีผู้บาดเจ็บถึง 57 รายด้วยกันนะคาร่าบูกาดาโมรินาซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเม็กซิโกซิตี้นะคะ เปิดเผยว่ามีเหตุรถบรรทุกแก๊สพลิกคว่ำนั้นแล้วเกิดระเบิดบนถนนซาราโกซาใต้สะพานคอนคอเดียในกรุงเม็กซิโกซิตี้ตอนราวๆ 14:20 น.นะของวันพุธหรือ 10 กันยายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นค่ะ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ 57 ราย โดยในจำนวนนี้มี 19 รายอาการสาหัสและกลุ่มผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลายแห่งอย่างเร่งด่วนนะคะ โดยอุบัติเหตุรถบรรทุกแก๊สที่มีความจุ 49,500 ลิตรคันดังกล่าวเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อยานพาหนะอีก 18 คันด้วยและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดล้อมพื้นที่เกิดเหตุตั้งจุดสกัดบริเวณใกล้เคียงเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะคะ รวมถึงควบคุมสภาพที่เกิดเหตุเอาไว้สำหรับการสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดของอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ
ก็นี่คือข่าวทั้งหมดเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
ตื่นมาให้กับใจตนะ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ มาแบ่งปันกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตื่นมาให้กับใจธนะ ช่วงนี้เราพูดถึงกรรมกันบ่อยเนาะพอบอกกรรมกรรมกรรมเนี่ย เรามักจะนึกถึงเวรกรรม หรือเรื่องที่มันไม่ดีมันเป็นกรรมเก่าของเราอะไรเงี้ยนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องไม่ดีก็ส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วกรรมดีก็มีนะ กรรมพวกกรรมคือการกระทำไง กรรมก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี กรรมดี ทางกายทางวาจาทางใจทำกรรมดีก็ได้รับดีตอบแทนผลดีตอบแทน มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นวิทยาศาสตร์ต้องคิดแบบวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างมันมีผลของมันเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจเรื่องกรรม มีคำพูดเหมือนกันนะคะ ที่คน มักจะได้ยินไม่มีใครใหญ่เกินกรรมอะไรเงี้ย แม้จะเหาะไปอยู่ในกลีบเมฆหรือว่าลงลึกไปใต้มหาสมุทรมันก็ได้รับผลของการกระทำแน่นอน ซึ่งอันแน่ๆแหละ สมมุติว่าไปซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงอ่ะกว่าจะเจอนะคะ มันก็เลย เป็นระยะทางหน่อยเป็นไปได้เหมือนกัน หรือ กรรมติดจรวดเคยได้ยินใช่ไหมคะทำไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันผลเลย จะทำอาวุธไปทำร้ายคนอื่นปรากฏว่าอาวุธนั้นทำร้ายเราซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่มันให้ผลเสมอ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว แล้วมันไม่ได้ให้ทีเดียวด้วยซ้ำไป มันมีผลน่ะ เพราะว่าผลเนี่ย มันเป็นเรื่องละเอียดยิบนะคะ มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึงอะ เรื่องของกรรมอะ เป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึง อุ๊ย มันขนาดนี้เลยเหรอ มันส่งผลขนาดนี้เลยเหรอ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องกรรม ระวังไว้ดีกว่า ระวังไว้ดีกว่าจริงๆนะคะ การกระทำไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันอยู่ในตัวของเราหมด มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับมันหมด กรรมคือการกระทำ ไม่ว่าจะทำทางตา ทางหู จมูก ลิ้น กาย ใจ มันแน่นอนค่ะ รวมๆแล้วก็คือทางกายวาจาใจเนี่ยแหละ มันได้รับหมด ผลของมันเราได้รับหมด ได้รับจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรระวังเอาไว้เนี่ย พระพุทธเจ้าสอนพระราหุลนะ ว่าให้ส่อง ให้เหมือนส่องกระจกเลย วัยรุ่นใช่ไหม วัยรุ่นชอบส่องกระจกดูหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูเลย ต้องส่องเลย ก่อนจะทำก็ส่องดู มันเป็นยังไง ต้องวิเคราะห์ก่อน ต้องใคร่ครวญก่อน ก่อนทำ เหมือนง่ายๆคือพูด การพูดก็คือทางวาจา อ้าว เราจะพูดแบบนี้มันจะโอเคไหมเนี่ย มันจะโดนใครหรือเปล่าเนาะ มันจะเป็นยังไง ผลมันกลับมาจะเป็นยังไง อะไรเงี้ยค่ะ ต้องวิเคราะห์ก่อน ขณะที่กำลังทำก็ต้อง ระลึกไปด้วย ว่า มันต้องมีสติระลึก ระลึก ระลึกไปด้วยในการขณะที่เรากำลังทำ หรือในขณะที่เรากำลังพูดอยู่ มันต้องมีสติระลึกรู้อยู่ด้วย และหลังทำล่ะ ต้องกลับมาทบทวนพิจารณา สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราพูดไปแล้ว สิ่งที่เราคิด ไปแล้วเนี่ย มันส่งผลยังไง มันจะมีปฏิกิริยายังไง มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็จะได้ประมวล จะได้สำรวมระวังในครั้งต่อไป อันนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องที่ ถ้าหากว่าเราพิจารณา เราได้ใคร่ครวญ มันก็จะช้า ชะลอความช้าลง ถ้าเป็นเรื่องของการพูดเนี่ย พระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องนี้ว่า สิ่งไหนพร่องสิ่งนั้นดัง สิ่งไหนเต็มสิ่งนั้นเงียบ เหมือนเราไปเคาะ ไปเคาะ ไปเคาะตุ่มอะ น้ำในตุ่มมันพร่องๆอยู่มันเสียงดังปุงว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 งใช่ไหมคะ ถ้ามันเต็มมันก็แปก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 อะไรเงี้ย <chuckles> เหมือนเนี่ย เหมือนแตงโมเหมือนกันเนาะ ถ้าแตงโมที่มันไม่ค่อยโอเคมันก็ดังปุงวงวงวงเหมือนกัน ถ้าไปเคาะเคาะเอ้ยมันในเต็มมันแน่นมันฉ่ำก็แปะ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 เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นคำสอนที่ สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติ และธรรมชาติก็บอกเราว่าเนี่ยในเนี้ยมีธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมะ การกระทำทุกอย่างมันมีผลของมัน นี่เป็นกฎของธรรมชาติเลย ไม่มีใครหนีพ้นกฎนี้ไปได้ กฎที่ การกระทำ และผลของการกระทำ นั่นคือสิ่งที่ได้รับ แบ่งปันกันเท่านี้นะคะ ตื่นมาให้กับใจตนะ เรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ลา แล้วกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ